พวกน้ำมันมะกอกพวกน้ำมันรำข้าวเองเนี่ยช่วยในการลดไขมันไหมช่วยในการลดน้ำหนักไหม ไม่ได้ช่วยทางตรง แต่ก็ช่วยทางอ้อมนะครับคำว่าไม่ได้ช่วยทางตรงหมายความว่าอะไรนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเรากินเยอะๆแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะไขมันดีหรือไขมันเลวสิ่งที่มันให้เหมือนกันเลยก็คือ พลังงาน ผมไม่ได้อยากบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติผมบอกว่ามันช่วยลดน้ำหนักนะโอ้โฮคราวนี้เรากินแบบไม่ปันยับปันยังสุดท้ายแล้วถ้าเรากินแบบนี้ถ้าเรากินแบบไม่มีสติมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยได้รับพลังงานส่วนเกินเหมือนกัน ยังไงก็เหมือนกันนะครับมันเพราะว่ามันได้พลังงานที่ไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันเลยก็คือเรื่องราวของสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจ เพราะถ้าเกิดเรากินไขมันเลวเข้าไปมันก็สามารถเกาะตามผนังหลอดเลือดได้สุดท้ายแล้วเราก็จะกลายเป็นตีบตันแตกตาย แต่ถ้าเกิดเรากินไขมันดีเข้าไปมันจะดีต่อสุขภาพของเราในเรื่องนี้มากกว่านะครับทีนี้แล้วการกินสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับการลดน้ำหนักนะครับการที่เรากินไขมันดีเข้าไปมันจะส่งผลนะครับกับระบบฮอร์โมนต่างๆในร่างกายนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเองนะครับ ถ้าเราเองเนี่ยเล่น weight training มันจะส่งผลถึงการสร้างระบบมวลกล้ามเนื้อด้วยเพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้มันต้องมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายแล้วถ้าเกิดเราไม่กินไขมันดีเข้าไปการกระตุ้นและการสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ของเราเองเนี่ยมันก็จะ drop ลง ยังไงจนแล้วจนรอดนะครับไขมันดีก็ยังคงมีส่วนเกี่ยวแต่นะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักแบบโดยตรงเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรากินเยอะอุปสรรคในการลดไขมันอุปสรรคในการลดน้ำหนักก็มีเช่นเดียวกัน